ช่วงนี้จะเห็นว่าการถ่ายภาพด้วยแฟลชเนี่ยกลับมาเป็นที่นิยมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะการถ่ายภาพบุคคล แล้วก็หาซื้อแฟลชกันได้ไม่ยากเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าการที่เราใช้แฟลชเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าแฟลชแต่ละแบบมันเป็นยังไง และจะควบคุมมันได้ยังไงนะ ในคลิปนี้จะมาอธิบายให้ฟัง เริ่มจากแฟลชตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับเป็น Ulanzi SL02 เป็นแฟลชแบบ manual เป็นแฟลชที่เราควบคุมอะไรมันมากไม่ได้นะ ตัวกล้องมีหน้าที่ส่งสัญญาณแค่นั้นว่าจะยิงแฟลชหรือไม่ยิงแฟลชเราไม่สามารถควบคุมอะไรจากตัวกล้องได้ ตัวแฟลชเนี่ยมันจะทำงานแบบตรงไปตรงมา ก็คือว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มลดกำลังไฟเราต้องกดอย่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็คือ maximum คือยิงไปสูงสุดเลยนะครับ เต็มกำลังเท่าที่มันจะทำได้ ถ้าอันนี้ก็เหลือประมาณเท่าไหร่1/8แล้วก็อันนี้เหลือ1/4อันนี้ครึ่งหนึ่งของกำลังไฟ แล้วก็อันนี้คือเต็ม ง่ายๆ แค่นี้ อ้าว แล้วถ้าเกิดถ่ายมาแล้วมันมืดไปสว่างไปทำไง ก็นี่นะครับ มืดไปก็ปรับให้แรงขึ้น สว่างไปก็ปรับให้ลดลง แต่เราจะต้องปรับที่ตัวแฟลช เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกคือมันเป็น manual เต็มรูปแบบ ตัวกล้องไม่สามารถชดเชยอะไรได้เลยนะครับ ตัวกล้องกับแฟลชเนี่ยสื่อสารกันด้วยวิธีเดียวคือเปิดปิด ดูง่ายๆอย่างตรงนี้นะครับ ขอบตรงเนี้ยอันนี้ก็คือ contact หนึ่งนะครับโลหะ contact นะครับ ตรงกลาง pin ที่เขาเรียกว่า pin กลางเนี่ย อันนี้ก็คืออีก contact หนึ่ง เวลาที่เราต่อกับกล้องเนี่ย ตัวขอบโลหะของ hot shoe กล้องเนี่ยก็จะสัมผัสกับขอบโลหะของแฟลชเห็นไหมครับเนี่ย ตัว pin กลางก็จะอยู่ตรงกลางพอดี กล้องมีหน้าที่ส่งสัญญาณเท่านั้นว่ายิงไม่ยิง เวลาที่เรากดชัตเตอร์มันก็จะเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย คือยิงออกไปยิงออกไป แต่ว่าความแรงเราจะต้องมาปรับที่ตัวนี้ แบบนี้นะครับ ก็คือกะเอาแหละง่ายๆ ก็คือกะเอา เวลาถ่ายก็กะเอา แต่ว่าเวลาที่เราเปิดหน้ากล้องไว้แล้ว แล้วก็เปิดระยะแฟลชไว้แล้ว อย่างเช่นเรากะว่าอย่างเงี้ยประมาณ 2 เมตรเนี่ยมันได้รับแสงพอดี เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆได้ ไม่ต้องกังวลอะไร เพราะมันเป็นกล้องดิจิตอลเรามองเห็นภาพจากหลังกล้องตอนที่เราถ่ายอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการใช้แฟลชแบบ manual แต่อย่าลืมนะครับว่าแฟลชแบบ manual เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีแค่ pin อยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่นะครับ แค่นี้ตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมวงจรของแฟลช ถ้าเรากดชัตเตอร์ ตรงนี้ก็จะเหมือนปุ๊บ เป็นสะพานไฟให้วงจรของแฟลชทำงานครบวงจรแล้วก็ยิงแสงออกไปประมาณนี้นะครับ ส่วนแฟลชอีกแบบหนึ่งเราจะเห็นว่าโอ้โห contact มันเยอะมากเลยใช่ไหมพวกเนี้ย อันเนี้ยมันจะควบคุมได้หลายอย่าง อย่างแฟลชตัวเนี้ยก็จะมีการควบคุมพวก ETTL อะไรพวกนี้ contact มันก็จะพอดีกับตัว กล้องพอดีนะครับเนี่ยเห็นไหมนะเวลาที่จะซื้อมาใช้งานนะครับแฟลชพวกนี้จะต้องดูด้วยว่าเราจะมาใช้กับกล้องแบรนด์ไหน เพราะแต่ละแบรนด์เนี่ยตัว contact วางไม่เหมือนกัน อย่างของ Canon เขาก็จะวางแบบนี้อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยมันจะพอดีกัน เวลาเราเสียบไปแล้ว ก็จะทำงานได้เต็มรูปแบบ ไม่งั้นเนี่ยเวลาที่เอามาทำงานบางครั้งมันอาจจะยิงไม่ได้เลย หรือบางทีก็ได้แค่แบบ manual แค่นั้นนะครับ ทีนี้ไอ้แฟลชแบบนี้เวลาที่เราจะทำงานกับมันนะครับ มันจะควบคุมเยอะมากเลยนะ เราสามารถปรับเป็น manual ก็ได้นะ ถ้าเราไม่อยากใช้นั่น หรือจะเป็น ETDL อะไรอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาตรงนี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้ ทีนี้กลับมาดูที่ตัวแฟลชนะครับ หลายคนเอาแฟลชไปใช้แล้วนะ แล้วก็ลองถ่ายดูแล้ว โดยเฉพาะไอ้แฟลชแบบ manual เนี่ย พบว่า เอ๊ะ ทำไมภาพมันมาไม่เต็ม ภาพมันมาไม่เต็ม โดยเฉพาะถ่ายกลางแจ้ง เฮ้ย ก็แสงดีอย่างเงี้ย พอถ่ายมาปุ๊บ กลายเป็นภาพเหลืออยู่ครึ่งเดียวอะไรเงี้ยนะ อ่ะ ลองดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เราจะเห็นว่า อ้าว ทำไมภาพมันมาครึ่งเดียววะ เนี่ยเห็นไหมมันมาไม่เต็มอ่ะ เป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะว่ากล้องแบบเนี้ยส่วนใหญ่ มันเป็นกล้องที่ใช้ม่านชัตเตอร์แบบเปิดปิดขึ้นลงแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะยิงแฟลชเนี่ย เราจะต้องรอให้ม่านเนี่ยเปิดสูงสุดก่อน มีพื้นที่เต็มๆแบบนี้นะครับ ให้เข้าไปที่เซ็นเซอร์ได้แบบเต็มๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยดูนี้นะครับ ต้องเปิดแบบเนี้ย แล้วก็แฟลชยิงเข้าไป เพื่อให้มันแสงมันเหมือนกับครอบคลุมทั่วทั้งเซ็นเซอร์ แต่ถ้าเราใช้ speed ชัตเตอร์เร็วเกินไป ตัวม่านชัตเตอร์เนี่ยนะครับ มันจะแคบ มันจะไม่ได้เปิดเต็มแบบนี้นะครับ พอเปิดเร็วเนี่ยมันจะแบบเปิดตัวนี้ไปแล้วตัวนี้มันรีบวิ่งตามเข้ามา มันก็จะเหลือไปอยู่ประมาณนี้ แสงมันก็เข้าไม่ครบนะครับ เข้าไม่ครบเต็ม ตรงเนี้ยมันก็เลยเกิดอาการแบบที่เห็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้แฟลชกับกล้องประเภทแบบนี้ที่เป็น mirrorless ทั่วไปที่เป็นม่านชัตเตอร์แบบที่เขาเรียกว่า focal plane เนี่ย เราจำเป็นครับว่าจะต้องไปดูที่สเปคก่อนว่าตัวเนี้ยเขา sync แฟลชสูงสุดที่ speed เท่าไหร่ หมายความว่าเนี่ยถ้าใช้ speed เนี่ยยังไงมันยังสามารถที่จะเปิดเต็มได้ แต่ถ้าใช้สูงกว่านั้น มันจะไล่มาแบบนี้ มันจะเปิดไม่เต็มนะครับอย่างกล้องตัวนี้นะครับก็เป็น1:200เวลาใช้งานเราก็มาปรับค่าให้มันเป็น1:200นะครับ อย่างอันนี้ไม่ใช่ถ้าลองถ่ายดูเล่นๆก่อนก็ได้อะอย่างอันนี้ถ้าเป็น 640 นะ640 เราถ่ายไปปึ้งเข้าไปมันจะเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ เป็นครึ่งหนึ่ง ถ้าเราปรับให้มันตรงกับ 200 เราเลื่อนเป็น 200 นะ หรือน้อยกว่าก็ได้นะหรือน้อยกว่าก็ได้เป็น200ก็แล้วกัน เห็นไหมครับมันจะเต็ม ก็คือมันเปิดรับเต็มที่ เวลาใช้งานกับแฟลชพวกนี้จำเป็นที่จะต้องรู้ว่า speed sync เขาเรียกว่า speed sync นะ flash sync speed เท่ากับเท่าไหร่ อย่างอันนี้200ก็บางตัวอาจจะ125ก็มีนะครับ250มากกว่านี้ก็มี ถ้าจะใช้กับแฟลช manual พวกนี้ มันจำเป็นนะครับแต่ถ้าแฟลชพวกนี้บางทีมันมีแบบพวก High Speed Sync อะไรซึ่งจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับเราสามารถใช้ speed ที่สูงกว่าตรงนี้ได้แต่ถ้าแฟลช manual ไม่ได้ ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอย่าตั้งเกินต้องตั้งพอดีพอดีนะครับหรือน้อยกว่าได้น้อยกว่าได้นี่น้อยกว่าก็ได้ ตั้งให้ดู อันนี้ตั้งที่1:50นะแล้วก็ยิงไป เนี่ยได้นะครับก็คือเต็มแต่ถ้ารู้สึกว่ามันสว่างไปหรือมืดไปก็มาปรับตรงนี้เอา นะครับมาปรับตรงนี้เอาอย่างนี้ พอเข้าใจนะ แต่ อันนี้เป็นกล้องประเภทหนึ่งนะมันจะทำงานกับแฟลช manual แบบนี้แหละเราก็ต้องเข้าใจเรื่อง Speed Sync กับอีกแบบหนึ่ง กล้องอีกแบบหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นถ้าใครใช้ไอ้ตัวเนี่ยยอดนิยมนะ Ricoh GR3 นะครับกล้องตัวนี้ มันก็เป็น มี contact เหมือนกันใช้งานกับตัว manual ได้เหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ย เราจะปรับ speed ยังไงก็ได้นะ จะปรับ speed ยังไงแค่ไหนก็ได้ มันไม่มีปัญหาเลย นะอย่างอันเนี้ย เดี๋ยวพี่อาจจะปรับให้ดูนะ จะปรับเป็น320นะสังเกตดูนะโอ้เยอะมากนะแล้วก็ยิงเข้าไป เห็นไหม มันก็ยังคมอยู่เนี่ย เต็มใบอยู่ เต็มใบอยู่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าไอตัว Ricoh GRT เนี่ยนะครับ มันเป็น leaf shutter คือม่านชัตเตอร์มันไม่ได้เป็นแบบขึ้นลง มันจะเป็นแบบกลีบชัตเตอร์นะเป็นเหมือนแบบรูรับแสงอะฟูบขึ้นไปแล้วก็ปิดทีนี้เวลาที่มันทำงานเนี่ยเวลาที่เรายิงแฟลชเข้าไปเนี่ย กล้องเนี่ยจะมีจังหวะครับว่าให้มันเปิดสุดก่อนนะแล้วค่อยยิง แล้วค่อยยิงเปิดสุดเมื่อไหร่ปุ๊บแล้วมันยิงแฟลช เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรถ้ารูรับแสงมันเปิดสุด มันก็ยิงแฟลช จากนั้นเอ้ยไม่ใช่ชัตเตอร์มันเปิดสุดมันก็ยิงแฟลชเข้าไปแล้วก็ปิด มันจะไม่ปิดครึ่งๆกลางๆเหมือนไอตัว focal plane เพราะ focal plane เนี่ย มันไม่สามารถที่จะให้เปิดอย่างนี้ได้ถ้าใช้ speed shutter สูงๆมันไม่มีจังหวะนั้นเลยอะเรียกว่ามันไม่มีจังหวะนั้นเลยเพราะมันไล่ สแกนตื้อๆไปแบบนี้นะครับ อันเนี้ยมันก็เลยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ Leaf Shutter นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ speed สูงๆถ่ายกลางจงกลางแจ้งเปิดรูรับแสงกว้างๆได้อย่างสบายใจ นี่คือวิธีการทำงานก็อย่าลืมนะครับถ้าซื้อแฟลชแบบนี้มาใช้ เราคุมอะไรไม่ได้เราแค่คุมการเปิดปิดของมันมืดไปน้อยไป ปรับตรงนี้ นะและถ้าใช้กับกล้องทั่วๆไปแบบนี้ เราจะต้องตั้งให้ตรงกับ sync speed ไว้ก่อนนะครับ อย่าเกินนั้น น้อยกว่าได้แต่อย่าเกินนั้น แต่ถ้าแบบนี้ไม่เป็นไรตามสะดวก